สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมาถ่ายบรรยากาศหมู่บ้านพิบูลให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อันเพิ่นว่าสิขายนั่น มาถ่ายบรรยากาศบริเวณบ้านเพิ่นให้เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง นกแดดแดด นกก็ยังมาอยู่ บริเวณบ้านเพิ่น ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ เบิ่งกล้วยเพิ่นเอามาจากใต้พี่น้อง เขาเอิ้นกล้วยอิหยังน้อ ชื่อกล้วยอิหยังน้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ น่ะ เคียงามงาม หน่วยบักยาวหนึ่ง เขาเจ้าเอิ้นกล้วยอิหยังน้อ บ่รู้จัก เคียพี่น้อง เคียกล้วย ออกหลายเคียอยู่ พุ้นยานางก็งามงาม โอ้ ยานางดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย ยานางแหม มึงไปเบิ่งยานางจักคราวก่อนนะ ยานาง ยานาง นี่อีก โอ้ อันนี้ก็ใกล้สิแก่แล้วตัวนี้พี่น้อง เอ้า บ่แม่นแก่แล้วติ นี่แหม นี่มันกล้วยน้ำว้าบ่น้อนี่เนาะ กล้วยน้ำว้าซะได้เนาะ นี่ก็กล้วยน้ำว้าแล้วนี่ ใกล้สิแก่แล้วพี่น้อง เบิ่งใบยานาง ป๊าด ใบยานางคืองามคักนี่แหม โอ้ย ใบยานางงามคักพี่น้อง งามคักงามแน่ ใบยานาง เด็ดใบยานางไปอันนั้นก่อน นี่ใบยานางเด้อพี่น้อง โอ้ ใบยานางงามคัก เด็ดไปใส่อันนั้นก่อนนะ ใส่อิหยังก็เขาเอิ้นยองแหม ยองใส่อัน โอ้ย งามคักงามแน่ ให้ใบยานางพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ ของเขาเจ้าคืองามแท้ เอาไปซื้อหน่อไม้มาแกงก่อนนะ งามคักแท้ฮะนี่ โอ้ งามคักพี่น้องเอ้ย เอาใบแก่ๆ ก่อนยังค่อยสินั่น ใบแก่ๆ ก่อน โอ้ งามคัก อันนี้ใบยานางเด้อพี่น้อง งามคักงามแน่ โอ้ย มันมางามคักแท้ ใบยานางแหม เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศ อยากได้จั่งซี้ไปปลูกไว้อยู่ไฮ่เด้เนาะ สิได้ไปอยู่ไฮ่ ไปอยู่ไฮ่แล้วพี่น้อง นี่ใบเตย เบิ่งดิน อันนั้นข่า นี่บักนาวเขาเจ้าดกดกพี่น้อง กำลังสิอันนั้น แต่ก่อนดกดก สงสัยงวดนี้แล้งหลายเลยบ่ค่อยติดหน่วยปานใด บ่ค่อยติดปานใดพี่น้อง ไปเบิ่งหมากอือก่อน เบิ่งหมากอือเด้อพี่น้อง เบิ่งหมากอือ โอ้ หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง หมากอือ เบิ่งแหน่ เบิ่งหมากอือหน่วยใหญ่ใหญ่ เบิ่งหมากอือ พุ้นน่ะพี่น้อง หมากอือ นี่อีกหน่วยหนึ่ง เบิ่งหมากอือพี่น้อง หมากอือหน่วยบักใหญ่โลด เบิ่งหมากอือหน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้อง เบิ่งแหน่ หน่วยคุณลุนคิรินอยู่ หมากอือสองหน่วย คือว่ามีหมากโมนำ คือบ่เห็นหมากโมเนาะนี่เนาะ หมากโมอยู่ไสเนาะ หมากโมอยู่ไหนเนาะ คือว่ามีหมากโมนำ อยู่ไสเนาะหมากโม คือว่ามีแตงโมแตงเมนำ คือบ่เห็นแตงโมอยู่ไส ตัดเอาอันนี้เข้า แตงโม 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 โอ้ย เบิ่งหมากอึพี่น้อง หมากอึหน่วยกุลูนคินลินอยู่ เบิ่งแหน่ หมากอึงามงาม นี่อีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง เบิ่งหมากอึ อันนี้ก็หมากเขือ หมากเขือกำลังงาม กำลังติดหน่วยน้อย หมากเขือก็กำลังติดหน่วยน้อย เบิ่งพี่น้อง อยู่ไสน้อ เขาว่าหมากโมอยู่ไสน้อ คือบ่เห็นหมากโมเนาะ แตงโมอยู่ไหน แตงโม โอ้ นี่แตงโมลูกน้อยๆ นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแตงโมกำลังเป็นหน่วยน้อยๆ หนึ่งเนี่ย เบิ่งพี่น้อง ลายอมออยอยู่แตงโม เบิ่งเขาปลูกไว้งามงาม อันนี้ผักอีตู่เด้อพี่น้อง ผักอีตู่ เบิ่งแหน่ เพิ่นปลูกผักอีตู่ไว้งามคัก นี่บริเวณบ้านเขาเจ้า เดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ ผู้ใดอยากได้ก็มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง บ้านราคา 90 ล้าน อันนี้ก็สิจบคลิปอยู่หมากอึหน่วยงามๆ นี่ล่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ